สวัสดีจ้า มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย เนื้อจ้า เอาแบบติดมัน เครื่องหมักเนื้อแดดเดียวก็มีกระเทียม พริกไทยเม็ด ชูรส น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมันพืชจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาตำพริกไทยเม็ดก่อนจ้า ตำก็จะบ่ตำให้ละเอียดมากเกินไปจ้า เวลาเรากินเนื้อแดดเดียวทอด ก็จะได้มีรสสัมผัสของพริกไทยเม็ดอยู่จ้า ก็ตำละเอียดประมาณนี้พอแล้วจ้า ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมก็ตำพอหยาบๆ จ้า ตำให้เข้ากันกับพริกไทยเม็ด เราก็ตำกระเทียมกับพริกไทยเม็ดละเอียดประมาณนี้พอแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ตักออกใส่ถ้วยพักไว้ก่อน ใส่กระเทียมกับพริกไทยเม็ด เราก็จะบ่ใส่หลายเกินไปจ้า เดี๋ยวมันก็จะไปกลบกลิ่นเนื้อเบิดจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาเนื้อมาหั่นจ้า หั่นตามลายยาวของเนื้อจ้า เนี่ยจ้า หั่นยาวๆ แบบนี้ เนื้อที่เราเอามาเฮ็ดเนื้อแดดเดียว เราก็จะเอาเนื้อส่วนให้ติดมันแหน่จ้า เพราะว่าเวลาทอดเนื้อแดดเดียวไป เนื้อแดดเดียวเราก็จะได้นุ่ม เวลาทอดเนื้อแดดเดียวจะได้บ่แข็งจ้า เฮ็ดเนื้อแดดเดียวนี่ก็เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งจ้า จะได้เก็บไว้กินโดนๆ จ้า ช่วงนี้ก็อากาศหนาวเย็น เฮ็ดเนื้อแดดเดียว เอาไว้ทอดกินกับข้าวเหนียว หรือว่าจะเอาไว้ย่างก็ได้จ้า เวลาเราไปย่างก็จะมีกลิ่นหอมอีกแบบหนึ่งจ้า เราหั่นเนื้อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาหมักเนื้อแดดเดียวกันเลยจ้า ใส่กระเทียม พริกไทยเม็ดที่เราตำไว้ลงไป ตามด้วยใส่น้ำปลาจ้า ใส่ชูรส ใส่น้ำตาลทราย เสร็จแล้วก็นวดคลุกเคล้าให้เนื้อกับเครื่องหมักเข้ากันจ้า นวดไปจนกว่าว่าให้เครื่องหมักซึมเข้าในเนื้อจ้า เฮาก็นวดคลุกเคล้าเนื้อแดดเดียวกับเครื่องหมักเข้ากันแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันพืชจ้า ใส่น้ำมันพืชลงไป เสร็จแล้วก็นวดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า นวดไปเรื่อยๆ ก่อนจ้า เฮาก็นวดไปเรื่อยๆ นวดจนกว่าว่าให้น้ำเครื่องหมักกับน้ำมันพืชที่เฮาใส่ลงไป ซึมเข้าในเนื้อ ให้น้ำเครื่องหมักแห้งจ้า นวดไปเรื่อยๆ นวดมาเรื่อยๆ น้ำเครื่องหมักก็ซึมเข้าในเนื้อเบิดแล้วจ้า เสร็จแล้วยายจะหมักไว้ 30 นาทีจ้า เฮาก็จะหมักไว้ เอาวางไว้อุณหภูมิห้องปกติจ้า เฮาหมักเนื้อมาก็ครบเวลาแล้วจ้า เสร็จแล้วก็เอาเนื้อแดดเดียวเฮามาเรียงใส่ถาด หรือว่าใส่กระด้ง มื้อนี้ใส่ถาดจ้า บ่มีกระด้ง เรียงให้มีช่องว่างนะจ้า เนื้อแดดเดียวเฮาก็จะได้แห้งไว มื้อนี้ก็แดดก็บ่มีปานใดจ้า ตากเนื้อแดดเดียวก็ขึ้นอยู่กับแดดจ้า ถ้าแดดดีๆ ตากแค่ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงก็ได้แล้วจ้า มื้อนี้บ่มีแดดเลยจ้า มีแต่ลม ก็จะตากลมผึ่งลมเอาจ้า ก็จะเพิ่มเวลาตากขึ้นไปอีกจ้า เฮาก็เรียงตากเนื้อแดดเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ถาดที่เฮาตากเนื้อแดดเดียวรู้สึกว่าจะน้อยไปจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายก็จะเอาพริกแห้งจ้า มาโรยหน้าเนื้อแดดเดียวเฮากับกระเทียมทุบจ้า เพื่อว่าบ่ให้แมงวันมาตอมจ้า เนี่ยจ้า โรยหน้าพริกแห้งกับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาเนื้อแดดเดียวเฮาไปตากแดดกันเลยจ้า เอาขึ้นมาตากบนหลังคาเลยจ้า เนี่ยจ้า แดดก็บ่มี มีแต่ลม ยายอ้อยจะตาก 3 ถึง 4 ชั่วโมงจ้า เฮาก็ตากเนื้อแดดเดียวมาได้ 2 ชั่วโมงแล้วจ้า ก็จะมาเบิ่ง เนื้อแดดเดียวเฮาก็พอเริ่มตึงขึ้นมาแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ตากต่อจนครบเวลาจ้า เนื้อแดดเดียวเฮาก็ตากครบเวลาแล้วจ้า 4 ชั่วโมงแล้ว เสร็จแล้วเฮาจะไปทอดเนื้อแดดเดียวกันเลยจ้า เฮาก็มาทอดเนื้อแดดเดียวกันเลยจ้า เอากระทะตั้งไฟ เทน้ำมันพืชลงไป ยายก็จะแบ่งทอดจ้า ส่วนหนึ่งจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ รอให้น้ำมันร้อนก่อนจ้า น้ำมันพืชก็เริ่มร้อนแล้ว เสร็จแล้วก็เอาเนื้อแดดเดียวลงใส่เลยจ้า เอาเนื้อแดดเดียวลงแล้ว เฮาก็จะทอดจนกว่าว่าให้เนื้อแดดเดียวสุกทั่วกัน ทั่วกันทุกชิ้นจ้า เสร็จแล้วก็คนให้เนื้อแดดเดียวกระจาย ให้โดนน้ำมันทั่วถึงทุกชิ้นจ้า ทอดไปเรื่อยๆ จ้า เอาเนื้อแดดเดียวลงใส่ไปเพิ่มอีกสองชิ้นจ้า เฮาก็จะทอดเนื้อแดดเดียวด้วยไฟกลาง ทอดไปเรื่อยๆ จ้า เฮาก็ต้องคอยเบิ่งเนื้อแดดเดียวทอดเฮาอยู่เรื่อยจ้า เฮาทอดเนื้อแดดเดียวมาเรื่อยๆ เนื้อแดดเดียวเฮาก็มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วจ้า เสร็จแล้วเฮาจะมากลับเนื้อ กลับเนื้อแดดเดียว กลับด้านบนลงด้านล่าง ให้เนื้อแดดเดียวเฮาโดนน้ำมันให้ทั่วทุกชิ้นจ้า กลับเนื้อแล้ว เฮาก็ทอดต่อจนกว่าว่าเนื้อแดดเดียวเฮาสุกได้ตามที่เฮาต้องการจ้า เนื้อแดดเดียวทอดเฮาก็สุกแล้วจ้า สุกแล้ว เสร็จแล้วก็ตักขึ้นจากเตาเลย เนื้อแดดเดียวเฮาสุกแล้ว เสร็จแล้วเอากระชอนมาตักขึ้น ไปพักไว้สะเด็ดน้ำมันจ้า เสร็จแล้วยายอ้อยจะทอดอีกชุดหนึ่งจ้า เอาเนื้อแดดเดียวลงทอด เสร็จแล้วก็ทอดจนกว่าว่าเนื้อแดดเดียวเฮาสุก สุกทั่วกันทุกชิ้นจ้า เฮาทอดเนื้อแดดเดียวชุดที่สอง ทอดเนื้อแดดเดียวคนไปมา เนื้อแดดเดียวเฮาก็สุกแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ตักขึ้นจากเตาเลย เนื้อแดดเดียวทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปจัดใส่จานกินกันเลย รสชาติของเนื้อแดดเดียวทอด รสชาติแซ่บพอดี เนื้อแดดเดียวทอดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เนื้อแดดเดียวทอด ต้องกินตอนแล้วเสร็จใหม่ๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หรือว่าจะกินเป็นกับแกล้มก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม